โอ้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 มึงอย่าเหี่ยเด้อโอ้โอ้สิได้สิแตกบ่นี่น้อสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับสาวนิสาวสกลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันดีเด้อพี่น้องมื้อนี้รถแห่ก็มีพี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งรถแห่ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านข้อยเองอยู่สกลพี่น้องเขาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเขาเลี้ยงก่อนอื่นพี่น้องสาวนิสิเฮ็ดต้มแซ่บให้แม่กินพี่น้องก่อนสิไปเต้นรถแห่ก็เลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะใส่น้ำลงไปตะไคร้ใบบักกูดบักไอ้อิหยังก่อนนะเกลือลงไปพี่น้องใส่รสนัวลงไปแซ่บๆพี่น้อง ฟุบพี่น้องเอ้ยจักสิ เกือบเหี่ยลงพื้นพี่น้องเอ้ยข้อยละงึดหลาย เว้าแล้วก็อืนน้ำลายพร้อมพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่พี่น้องหิวเหล้าพี่น้องบ่ได้หิวข้าว หมู่เจ้าว่าต้มแซ่บข้อยเป็นตาแซ่บคือข้อยบ่พี่น้องเบิ่งดูป๊าดติโธ่ พอต้มจนเปื่อยจนสุกน้ำจนบกแล้วพี่น้องเอ้ยข้อยก็นี่แหละพี่น้องจัดลงเขียงๆข้อยก็สู้ชีวิตแฮ่งแหล่แหล่พี่น้อง
แต่แซ่บคักวะ
ผู้ใดสิบริจาคเขียงก็สามารถบริจาคได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่อมาให้แม่กินบ่รู้แม่สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าเจ้าสิบอกว่าแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องข้อยก็ท่าลุ้นว่าซั้นที่แท้เลาก็บ่กินพี่น้องเอ้ยเลาก็จ้ำแจ่วแทนซะสรุปว่า
ต้มแซ่บ
บ่แซ่บพี่น้อง โอ้ข้อยละงึดหลายพี่น้องเอ้ย